สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ ISUZU Truck for Sale ครับ วันนี้นัทอยู่ที่ Isuzu King ยนต์สามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ วันนี้จะพามาชม สิบ ล้อนะครับกระบะเหล็กดั้มสามมิตรนะครับสำหรับงานวิ่งดินโดยเฉพาะเลยนะครับ วันนี้เป็นรุ่นไหนสเปคกระบะดั้มเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ ครับและสำหรับวันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็น สิบ ล้อ สองเพลานะครับเป็นรุ่นเริ่มของรถบรรทุก Isuzu ในรุ่นปัจจุบันกันเลยนะครับ ก็คือจะเป็น สิบ ล้อ สองเพลาในรุ่น FVZ สองสี่ศูนย์ นะครับ หรือว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หก สูบ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ FVZ ก็จะเป็น สิบ ล้อ สองเพลานะครับ ก็คือมีสองเฟืองท้ายนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ดุมล้อนะครับ ก็สำหรับงานลุยนะครับเหมือนรถ โฟร์ wheel drive นะครับ ลุยเข้าได้ในสถานที่หรือในพื้นที่หรือถนนที่อาจจะไม่ใช่ถนนเรียบนะครับ เป็นเป็นถนนดินนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ สามารถลุยได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ก็จะเป็น สิบ ล้อที่ลูกค้าจะไปวิ่งงานบ่อดินนะครับ ลงบ่อแล้วก็ขึ้นบ่อนะครับ อันนี้ต้องใช้รถที่มีทั้งเรื่องของกำลังแรงบิดที่ดี แล้วก็อัตราการทดเฟืองท้าย
ที่ค่อนข้างจะสูง
เพื่อที่จะทำให้รถน่ะออกตัวได้ดีนะครับ ในทางที่ไม่ใช่ทางเรียบปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูคันนี้ก็ต่อตัวถังนะครับมาจากสามมิตรมอเตอร์นะครับ เป็นกระบะเหล็กดั้มนะครับ แล้วก็ใช้พื้นหนาด้วยนะฮะสำหรับแบบบรรทุกงานดินงานหนักเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้จะใช้พื้นหนาถึง หกมิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ สเปคของกระบะลูกนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ความยาว หก เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรสามสิบนะครับ วัดจากพื้นกระบะจนถึงขอบด้านบนของกระบะนะฮะ แล้วก็ความกว้างก็ตามกฎหมายนะครับ ไม่เกิน สองเมตรห้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคล้อและยางกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้ก็กระทะล้อเป็นแบบ ยี่สิบ นิ้วนะฮะ เป็นแบบใช้ยางเรเดียนนะครับ ยางเรเดียน ยางหน้าจะเป็นดอกเรียบนะฮะ เรเดียนแบบมียางในนะครับ ยังมียางในอยู่นะ รุ่น อาร์ หนึ่งห้าหก นะครับ สเปคของยางก็ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวเส้นผ่าศูนย์กลางกระทะล้อก็อยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะ น็อตล้อ สิบ ตัวนะครับสำหรับ สิบ ล้อ สองเพลาเราก็ออกแบบหัวค่อนข้างจะสูง แล้วก็ด้านหน้ากันชนหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่สูงจากพื้นดินขึ้นมาเยอะนะครับให้ดูที่ด้านข้างหรือว่าไซด์วิวนะฮะเพื่อเหมาะกับการที่ จะวิ่งในทางที่ สมบุกสมบันนะหรือมีสิ่งกีดขวางอุปสรรคอะไรต่างๆได้ดีนะเพราะว่ากันชนหน้ามันจะอยู่สูงนะครับหรือว่าต้อง ขับ ขึ้นทางชันอะไรพวกนี้ครับก็จะขึ้นได้ดีนะหน้ามันก็จะไม่ไม่ชนกับทางข้างหน้าหรืออุปสรรคข้างหน้านะครับ เราดู ยางหน้าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูยางหลังกันบ้างนะครับ ยางหลังจะไม่เหมือนยางหน้านะฮะ จะเป็นเรเดียนมียางในแบบที่เป็นดอกบั้งนะครับ นี่เลย นะ เพราะแปดล้อหลังนี่ ลงไปวิ่งบน ทางสมบุกสมบันทางบ่อทางดินอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องการความสามารถในการตะกุยตะกายนะครับอ่ะขึ้นจากอุปสรรคได้ดีนะครับ ก็ใช้เป็นยางดอกใหญ่นะฮะ ซึ่งจะเหมาะกับสถานการณ์หน้างานได้ดีนะครับ สำหรับ เพลาโบกี้ ก็จะเป็นแบบ maintenance free หรือว่าไม่ต้องการการซ่อมบำรุงหรือการดูแลใดๆตลอดอายุการใช้งานนะครับไม่ต้องมีการอัดจระบีเข้าไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ ลักษณะที่หัวเพลาก็จะมีน็อตอยู่หกตัว นะครับ ลักษณะของกระบะก็ค่อนข้างจะมาตรฐานครับเพราะว่า ตัวนี้ผลิตจากบริษัทสามมิตรนะฮะก็ เขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องของ การทำกระบะเหล็กดั้มนะฮะมีการรับประกันให้ สามปีนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าสามปีทุกอย่างนะเพราะอุปกรณ์บางบางอย่างนะก็อาจจะหนึ่งปีหรือสองปีอันนี้ก็ต้องดูเงื่อนไขรายละเอียด ในใบรับประกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวยางอะไหล่ที่มาจากโรงงานก็จะเป็น ยางอะไหล่ที่ให้ยางแบบล้อหลังนะฮะ คือเป็นยางดอกใหญ่ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ฝาท้ายตัวนี้ก็งานวิ่งดินครับก็เป็นฝาท้ายตอนเดียวนะ เปิดอ้าออกก็ต่อเมื่อ ทำการยกดัมนะครับแล้วก็ ตัวนี้ลูกค้าสั่งฝาข้างมาแบบเปิดได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีบานพับอยู่นะครับแล้วก็มีสลักล็อกอยู่ เป็นกระบะแบบคอกรั้วสามเส้นนะครับสามเส้น กาดข้างกาดกันมอเตอร์ไซค์ด้านข้างนะครับ ก็ดีไซน์ตามแบบ กฎหมาย ใหม่ล่าสุด ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ จะต้องมีลักษณะ ระยะห่างต่างๆแล้วก็ ความหนาความใหญ่ ของเหล็กคานอะไรต่างๆตามที่ ขนส่งกำหนดมานะครับเพื่อความปลอดภัย ต่อรถเล็กผู้ใช้ ถนนร่วมกันนะครับ สำหรับ FVZ สองสี่ศูนย์ ก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์ หก สูบนะครับ วางตามแนวยาวของตัวรถนะครับ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ซีซี นะฮะ ก็ลักษณะหัวเก๋งก็จะเหมือนเหมือนกับรุ่นอื่นนะครับ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นแบบ โคมฉายนะครับ อ่าเป็นหลอดไฟ ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะ ถ้า สามหกศูนย์ เขาจะใช้เป็น แอล อี ดี ครับ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกเป็นหลอดนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดเหมือนกัน นะครับ อยู่ในโคมเดียวกัน กระจังหน้า ก็ตามสูตร สิบ ล้อรุ่นใหม่ของ ISUZU นะครับ สีเงินด้าน โลโก้ ISUZU อยู่ตรงกลาง แล้วก็ มีชื่อรุ่นพร้อมกับแรงม้าบ่งบอกไว้ที่ ฝากระโปรงหน้าและก็ประตูทั้งสองฝั่งนะครับ สำหรับท่านที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง ISUZU นะครับ ทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบ การใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะกระบะดัม ตู้แห้งตู้เย็นนะครับ หรือรถเฉพาะกิจใดๆนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด กับ ISUZU Truck for Sale ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่ด้านล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์มาพูดคุยกันครับ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ รับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรี ส่งมอบฟรีทั่วไทย นะฮะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Isuzu Truck for Sale ด้วย พร้อมกับกดกระดิ่งนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในสมาร์ทโฟนของท่านผู้ชม สำหรับตอนหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถตัวไหน ตัวถังแบบไหน รถใหม่ป้ายแดงของ ISUZU ก็รับชมกันต่อไปนะครับ วันนี้เซลนัท Isuzu Truck for Sale ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ